อ่ะ องค์แรกนะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้ เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบปีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงเก่าๆ เนื้อผงแห้งๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งค่ะ สภาพดีเลยนะคะ องค์นี้น้องบอกว่าได้มาจากในตลับของเขานะคะ แกะตลับออกนะคะ น้องเอาแต่ตัวนี้นะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สอง เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยๆ สภาพดี ด้านหลังเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดจ้าพี่ เนี่ยนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ <coughs> ขอบข้างค่ะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สามค่ะ เป็นพระยอดธงเนื้อสีทอง โอ้โห ทองสุกทองสว่างเลยนะ องค์นี้นะ เป็นเนื้อแก่ทองด้วยนะคะ สีสวยแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระยอดธงนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยเดิมสภาพดี เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก คราบกุคราบเก่าด้านในนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะ คราบกุคราบเก่านะคะ ยังเห็นชัดเจนอยู่เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านในเขานะคะ ยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ น้องได้มาสภาพนี้สภาพเดิมนะคะ พระยอดธงนะคะ เป็นเนื้อสีทอง เนื้อแก่ทอง ตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม ขนาดนะคะ ขนาดสูงกว่าเหรียญสิบหน่อยนึงนะ <coughs> เนี่ยนะคะ ขนาดนะคะ สูงกว่าเหรียญสิบหน่อยนึงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะพี่ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ แห้งๆหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อแห้งๆหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้ รายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายค่ะ สวยๆ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆนะคะ องค์นี้เก่าๆเลย คราบกุคราบเก่าตามซอกตามขอบยังเห็นชัดเจนอยู่นะ เนี่ยนะจ๊ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยัน ยันแบบนี้เลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ ไม่ทราบปีเลยนะคะ น้องไม่ทราบปีเลย ส่วนตัวน้องก็ดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่หก เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญ เหรียญแบบนี้เลย เขาเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญทรงหยดน้ำใช่ไหม ไม่ทราบนะคะ เนี่ยเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านล่างจะเขียนหก อ่า เก้าหกนะ ด้านล่างเขียนเลขเก้าหก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยัน เนี่ยนะคะ น้องได้มาสภาพเดิมเลยนะ น้องได้มาสภาพเก่าสภาพเดิมแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะ อันเนี้ย อันนี้เป็นอะไรก็ไม่ทราบนะ ตรงนี้นะคะ เป็นอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าไม่ ไม่เปียกนะ ไม่เปียกนะคะ ไม่เปียก เนี่ยนะ ไม่เปียกนะ มาโดนอะไรก็ไม่ทราบนะ น้องได้มาสภาพนี้เลยนะคะ อ่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนี้ <coughs> เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงค่ะ กุเก่าแบบนี้เลยนะคะ คราบกุคราบเก่ายังเห็นอยู่นะคะ องค์นี้ เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ กุเก่าแบบนี้เลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ตามคลิปเลย รายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่แปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ <coughs> เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ พิมพ์เข่าตรง <coughs> เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าตรงนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าตรงนะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำๆนะคะ เป็นคราบลาดำค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะ สภาพผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ สวยๆแห้งๆ เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะ มันๆ สภาพใช้รายการที่เก้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วง <coughs> เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญปีแปดสอง เนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วงค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ เส้นเหรียญดูดีดูขอบข้าง เนี่ยนะคะ ดูขอบข้าง สวยค่ะ ขอบข้าง นะคะ สภาพเคยใช้มาบ้างนะคะ รายการนี้ รายการที่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง ดอกจันตรงสวยด้านหลังเป็นยันแบบนี้เนาะ สวยๆเก่าๆนะคะ สภาพเคยใช้รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ กลีบบัวตรงสวยแบบนี้เลย นะคะ พระหูยานเนื้อชินเงินนะคะ เนื้อชินเงิน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็น เป็นรอยผ้ามุ้งนะคะ ด้านหลัง พระหูยานเนื้อชินเงินนะคะ สวยๆแก่เงินแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพ สภาพเคยผ่านการใช้มาบ้างนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท เป็นเนื้อชินเงินนะ สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง องค์นี้นะคะ เป็นชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะ ทาทองสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ทาทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยเนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสองจ้ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าสวยเดิมสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ คราบกุคราบเก่าคราบไขของเขานะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ องค์นี้ เนื้อผงคุกลัก สวยๆแห้งๆเก่าๆคราบไขชัดเจนแบบนี้ รายการที่สิบสามนะคะสามร้อยบาทพอนะคะพี่ขาสามร้อยนะคะสามร้อยเก่าแบบนี้เลยสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทอง ด้านหลังเป็นตัวหนังสือภาษาจีนค่ะ เนี่ยนะคะ องค์ <coughs> ตัวหนังสือนะคะ นูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือนะ นูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวหนังสือภาษาจีน องค์นี้เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีทองสวยเดิมสภาพดีสภาพเก่าแบบนี้ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า เป็นพระมเหสวนเนื้อชินเงินนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ พระมเหสวนเนื้อชินเงินสวยๆนะคะ คาบกุคาบเก่าฝังแบบนี้เลยค่ะ ฝังเก่าหนึบแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มา เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้นะ สภาพใช้รายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลย ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญหน้าจีนค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหน้าจีนนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เหรียญเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นตัวหนังสือเป็นยันแบบนี้นะคะ เขาเรียกหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าจีนนะคะ หน้าจีน เนี่ยนะ สวยสภาพดีรายการนี้รายการที่สิบหกจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้ค่ะ เป็นพระ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จวัดเกต เนื้อหนึบหนึบเก่าๆ ลงรักปิดทองสวยๆมาแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะจ๊ะพี่ น้องไม่ทราบกุนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ลงรักนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดจ้ะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้าค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยปีสองสี่หกเก้าสภาพเคยผ่านการใช้งานมา สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่สิบแปดนะจ๊ะสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระปิดตาหูกระต่ายเนื้อเมฆพัดนะคะ เนื้อดำๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหูกระต่ายนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆ เนื้อดำๆนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีคราบเก่านะคะ ตามซอกนะ เนี่ยนะคะ คราบเก่าคราบกุนะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกนะคะ เนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นยันแบบนี้ ขอบข้างแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะ สวยค่ะ เหรียญสวยสภาพดีองค์พระนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนาะนะคะ กลีบบัวสวยตรงแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะ กลีบบัวตรงสวยมาแบบนี้เลย ลายกระหนกด้านข้างสวยๆนะคะ เนี่ยนะ ลายกระหนกด้านข้างเขาสวยๆเลย เป็นพระเนื้อดินค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆ เนื้อหนึบๆแก่งๆ สภาพใช้นะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนื้อสีเงินเก่าค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะ คือสภาพมาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีนะจ๊ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ องค์นี้ เป็นพระรูปหล่อค่ะ รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะ แบบนี้เลยไม่ทราบเนื้อนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสำริดหรือว่าอะไรนะ เก่าๆแห้งๆนะคะ สภาพเคยใช้ สภาพเคยใช้นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มันๆเลยนะคะ สภาพใช้ สวยค่ะ รูปหล่อพระพิฆเนศนะ รายการนี้นะคะ รายการนี้ขนาด เอ่อ ท่านสูงกว่าเหรียญสิบแบบนี้เลย นี่นะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ นี่นะ ขนาดนี้เลย รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสามจ้ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ รุ่นเจริญพรบน มีโค้ดด้านหน้า นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังสวยเดิมค่ะ สภาพดีขอบข้างเป็นแบบนี้เนาะ สวยนะคะ เหรียญสวย หน้าสวย รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นอุปคุตพิมพ์ก้นหอยค่ะ เนี่ยนะคะ หายากนะคะ หายาก เป็นพระอุปคุตพิมพ์ก้นหอยนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่ามาแบบนี้นะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆ สภาพเคยใช้มา อุปคุตพิมพ์ก้นหอยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ ไม่ทราบ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อเลย เนี่ยนะคะ อุปคุตก้นหอยนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆ สภาพใช้ รายการที่ ยี่สิบห้า จ้ะ สามร้อย บาทนะจ๊ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เป็นยันนะ ยันขอบข้างค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อสีเงินค่ะ เนื้อสีเงิน นี่นะคะ มีขอบบาแบบนี้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะ รายการนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อสีเงินมีขอบบาขอบเหรียญแบบนี้ เดิมๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นเนื้อสีเงินนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปจ้ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี สองสี่เจ็ดศูนย์ เนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพใช้ อือหือ นี่นะ ดูความเก่านะคะ ความเก่า เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี สองสี่เจ็ดศูนย์ เหรียญใบเสมาจ้ะ ด้านหลังเป็นยันเป็นปีแบบนี้เนาะ ขอบเหรียญค่ะ สวยเก่าสภาพใช้เลยนะคะ องค์นี้ สวยๆเลยอ่ะ คลาสสิกเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปจะรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณเป็นพระรูปหล่อเนาะ เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ค่ะ เนื้อสีเงินนะจ๊ะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อสีเงินนะจ๊ะ สวยๆเก่าๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานจ้ะ สวยๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทจ้ะ ขนาดนะคะ สูงกว่าเหรียญสิบ เนี่ยนะ ขนาดสูงกว่าเหรียญสิบนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเซตที่หนึ่งกันเนาะ มีอยู่องค์เดียวนะคะ เซตที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เป็นพระพิฆเนศเนื้อสีทอง ทองสุก ทองสว่าง ทองสวยแบบนี้เลยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อสีทองค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้นะคะ เซตที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการเซตที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองแล้วนะ รายการที่สองนี้นะจ๊ะ เนี่ยนะ มีตะกรุดด้วยนะ เนี่ยนะคะ รายการเซตที่สองนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เริ่มจากพระเนื้อผงปากน้ำค่ะ เนี่ยนะคะ พระปากน้ำนะคะ ปากน้ำเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย เป็นรุ่นที่หนึ่งค่ะ เคลือบแล็กบางนะคะ สวยเดิมคลาสสิกแบบนี้เลย จะบอกว่าองค์เนี้ยน้องได้มาจากกรอบทองนะคะ น้อง อ่า เจ้าของเดิมเขาแกะทองออกนะ แล้วน้องก็ได้แกะกรอบออกเลย คือเขาแกะกรอบออกอะเนาะ ง่ายๆเนาะเขาแล้วก็ได้น้องได้แต่ตัวมาแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อผงปากน้ำนะคะ รุ่นที่หนึ่ง สวยนะคะ สภาพดีแบบนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทค่ะ ปากน้ำนะ รายการต่อไปนะเซตที่สองนะคะ เซตที่สอง รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ เนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าๆโบราณแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบโบราณ เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพเคยใช้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เหรียญสวยเลยนะคะ เหรียญสวยเลย หนึ่งพัน บาท นะคะ รายการต่อไปนะคะ เซตที่สองอยู่นะจ๊ะพี่ เป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ดู คราบนะคะ คราบลาลักนะคะ ลาลักดำแห้งเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ คราบลาลักดำนะคะ แห้งเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพ สภาพสวยนะ เก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ เก่าคลาสสิกแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นตะกรุดนะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาท เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะ หนึ่งพัน บาทจ้ะดอกนี้นะ หนึ่งพัน บาท เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเซตที่สองนะ เซตที่สองเนี่ยนะคะ เซตที่สอง รายการต่อไปเป็นเซตที่สามจ้ะ เซตที่สามนะคะ เนี่ยนะ เซตที่สาม องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องให้ชมทีละองค์นะ เริ่มจากพระสมเด็จไม่ทราบที่ค่ะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะ แห้งๆเก่าๆ เนื้อผงหนึบๆเก่าๆ มาพร้อมเลี่ยมเงินค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ประกันเงินให้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นไม้แกะหนุมานหลวงปู่สุนค่ะ เนี่ยนะคะ ไม้แกะหนุมานหลวงปู่สุนนะคะ สวยๆเดิมๆเลี่ยมรัดเงินนะคะพี่ค่ะ เลี่ยมรัดกระเช้าเงินนะคะ สวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อไม้แห้งๆค่ะ วิจิตรศิลป์ของเขานะคะ สวยงามมากๆเลย เนี่ยนะคะ เขี้ยวนะคะ เขาแกะเป็นเขี้ยวตรงยาวแบบนี้เลยค่ะ วิจิตรศิลป์ของเขาเห็นหูชัดเจนเลยนะคะ สวยๆเดิมๆ นิ้วมือนิ้วเท้าเดิมๆนะคะ เป็นเนื้อไม้นะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมรัดเงินนะคะ เลี่ยมรัดกระเช้าเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นพระกิ่งเนื้อสีทองด้านบนด้านล่างเป็นเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ สวยค่ะ สภาพดีไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ มีเสียงกิ่งนะจ๊ะพี่ มีเสียงกิ่งนะจ๊ะองค์นี้ เนี่ยนะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม สภาพเดิมๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะนะคะ เนี่ยนะคะ เซตที่สาม องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ